ลองมีบาดแผลแบบนี้แล้วก็มันต้องเป็นพวกกระสือหรือกระหังเท่านั้นพวกเองดูสิไม่มีร่องรอยว่ามันลากเหยื่อไปกินที่ไหนเลยมีแค่หยดเลือดไม่กี่หยดเป็นระยะระยะข้าสันนิษฐานว่าพอมันฆ่าเหยื่อได้มันก็บินหายไปเลยเราจึงไม่เจอร่องรอยหรือรอยเท้าของมันเลยไงจริงจะอากำนันมันบินผ่านหัวฉันไปทางนู้นน่ะวันเพ็ญพูดไปทำท่าตกใจไปพร้อมกับชี้ไปในทิศทางที่นางเห็นตัวกระหังนั้นบินหายไปได้ยินวันเพ็ญยืนยันหนักแน่นบวกกับการสันนิษฐานของกำนันคมทำให้ทุกคนต่างก็มั่นใจว่ามันเป็นฝีมือของกระหังแต่ที่หนักใจมากก็คือการจับตัวมันให้ได้มันเป็นใครอยู่ที่ไหนไม่มีใครเคยเห็นหน้ามันไม่มีใครรู้เบาะแสของมันเลยรู้แต่ว่ามันบินหายไปทางท้ายสวนยางตามคำบอกเล่าของวันเพ็ญกำนันคมถึงกับเกาหัวเดินวนเวียนไปมาฉับพลันก็นึกขึ้นมาได้ว่าเมื่อครั้งที่ตนไปร่วมงานบวชของลูกชายเพื่อนสนิทที่ต่างอำเภอ